สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมเอ็มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีของดีราคาประหยัดราคาไม่แพงมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอีกแล้วนะครับด้านหลังเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องชงกาแฟนะครับตัวนี้เป็นของ NesCafe Dolce Gusto นะครับ สำหรับผมเนี่ยเพิ่งจะเริ่มดื่มกาแฟสดนะครับก็ยังไม่ค่อยได้ไปเข้าร้าน Starbucks หรือว่าร้านกาแฟสดทั่วไปเท่าไหร่นะก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับกาแฟสดแต่พอเริ่มกินแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสดชื่นดีแล้วก็หอมกลิ่นกาแฟนะครับก็เลยลองซื้อเจ้าเครื่องนี้มาทำกินเองที่บ้านนะครับรู้สึกว่าถูกใจนะก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเจ้าเครื่องกาแฟสดตัวนี้ราคาเท่าไหร่ระบบการใช้งานเป็นยังไงแล้วก็ประหยัดต้นทุนไปแค่ไหนนะครับในการไปซื้อกาแฟข้างนอกบ้านกินนะมันประหยัดมากๆเลยไปรับชมกันได้เลยครับ ครับสำหรับเจ้าเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้นะครับจะมีชื่อว่า NesCafe Dolce Gusto นะครับชื่อรุ่นของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ Piccolo เอ็กซ์ เอส นะครับในคู่มือเนี่ยก็จะมีวิธีการใช้งานการล้างเครื่องตอนเริ่มใช้นะครับ ระดับน้ำเวลาแล้วก็จะมีเมนูต่างๆนะครับทำได้ทั้งเครื่องดื่มร้อนแล้วก็เครื่องดื่มเย็นเลยนะครับตัวนี้ ดีมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันครับ ลักษณะของตัวเครื่องเนี่ยจะคล้ายๆเป็นรูปทรงแบบว่าออกแนวมนๆกลมๆเหมือนนกเพนกวินนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบร้อนกับระบบเย็นนะครับก็จะเป็นคันโยกแบบนี้นะครับเวลาใช้งาน ถ้าทำเครื่องดื่มเย็นก็มาทางนี้นะครับเป็นสีฟ้าทำเครื่องดื่มร้อนก็โยกทางนี้นะครับเป็นสีแดง ส่วนตัวถังใส่น้ำของเขาเนี่ยนะครับอาจจะมีความจุอยู่ที่แปดร้อยมิลลิลิตรนะครับ ดึงขึ้นแบบนี้เลยนะครับเปิดฝาแล้วก็ใส่น้ำไว้ด้านหลังนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ตัวนี้เราจะเปิดฝาจากด้านนี้นะครับ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบถาดสไลด์ออกมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับเอาไว้กรองเวลาเราล้างเครื่องนะครับเวลาใช้งานก็เอาออก ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นถาดรองน้ำนะ ถ้าเกิดว่าเราทำกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตเล็กๆนะครับ เราก็จะเอามาไว้ติดที่ด้านบนนะครับแบบนี้ เป็นระดับด้านบนนะครับเพื่อรองรับกับแก้วเล็กแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราใช้แก้วใบใหญ่นะครับ เราก็ดึงออก แล้วก็เลื่อนมาไว้ด้านล่างนะครับ ง่ายมากเลย รองรับแก้วได้หลายขนาดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะ วันนี้ผมจะใช้กับตัวเป็นแคปซูลนะครับ แคปซูลก็จะมีหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Starbucks นะครับผมลองซื้อมานะครับ แล้วก็จะเป็นของ NesCafe โดยเฉพาะเลย มีหลายรสชาติหลายกลิ่นนะครับลองเลือกกันดูนะครับว่าชอบแบบไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้เครื่องกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ครับก่อนใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองให้เครื่องเนี่ยมันทำความสะอาดแล้วก็ล้างตัวเครื่องสักหนึ่งรอบนะครับ ก่อนจะใช้งานเนี่ยผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าสถานะของไฟมันยังไม่ติดนะครับ เราต้องดึงตัวถาดสไลด์ออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ไฟมันจะกระพริบสีแดงๆนะครับ อ่า เพื่อบอกว่าพร้อมจะทำงานนะครับ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ แล้วก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้สถานะเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะ ไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาโยกคันโยกตัวนี้นะครับ เพื่อล้างเครื่องก่อนนะครับ สักหนึ่งรอบ เดี๋ยวผมจะหาแก้วมารองไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้เราก็ปิดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาโยกคันโยกนะครับ ล้างด้วยน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งนะ โอเคเจ้าเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้นะครับ
ครับสำหรับ
จะเป็นของ NesCafe Dolce Gusto นะครับ จริงๆแล้วในท้องตลาดเนี่ยจะมีสองระบบด้วยกันหลักๆนะครับ ก็จะเป็นของ Dolce Gusto กับตัวของ Nespresso นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะ เพราะว่าแคปซูลแต่ละอันเนี่ยมันก็จะใส่ไม่เหมือนกันนะครับของแต่ละรุ่นนะ สำหรับตัวนี้นะครับ Dolce Gusto ก็จะใส่แคปซูลแบบนี้นะครับ เป็นทรงแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นของ Starbucks นะครับ อันนี้จะเป็นของ NesCafe นะ ทรงแคปซูลจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะใส่เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ครับ สำหรับเจ้าเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับ เป็นแบบคันโยกแมนนวลนะ เราต้องคอยมาควบคุมตรงนี้เองนะครับ ถ้าเกิดเรากดสวิตช์ไปแล้วเนี่ย โดยการโยกคันโยกนะครับ น้ำที่ออกมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการกินช็อตเล็กๆแบบนี้ เราก็คอยเปิดปิดสวิตช์เอาเองนะครับ มันจะไม่เหมือนระบบที่เป็น อ่า เครื่องระดับแพงๆกว่านี้นิดนึงนะครับ ราคาสูงเนี่ย ระบบของเขาจะเป็นอัตโนมัติ เช่นกดปุ่มสวิตช์นะครับ แล้วก็เลือกระดับของน้ำได้ของแต่ละเครื่องดื่มนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะ แต่สำหรับรุ่นนี้เราต้องมาควบคุมเองนะครับ ได้ที่ราคาถูกนะเครื่องนี้ใช้งานง่ายด้วย ครับ สำหรับเจ้าเครื่องทำกาแฟรุ่นนี้นะครับ NesCafe Dolce Gusto เนี่ยเขาจะมีด้วยกันสามสีนะครับ พอดีผมเลือกสีแดงมานะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะ จะมีสีดำ สีขาว แล้วก็สีแดงนะครับ ลองไปหาซื้อกันดูนะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแคปซูลกาแฟนะ มันจะมีด้วยกันหลากหลายยี่ห้อนะครับ ผมซื้อรวมๆมานะ จะเป็นของ Starbucks แล้วก็ของ NesCafe นะครับ เพื่อนๆชอบกลิ่นไหนชอบรสชาติอะไรก็ลองไปหามาชิมกันดูนะครับ การทำงานของตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีแรงดันน้ำนะครับถึง สิบห้า บาร์เลยนะครับ เทียบเท่าเครื่องใหญ่เลยนะ แล้วก็จะมีสองระบบนะครับ จะมีระบบทำเครื่องดื่มเย็นแล้วก็เครื่องดื่มร้อนด้วยนะครับ ตัวนี้สะดวกมากเลย ในตัวแคปซูลตัวนี้ก็จะมีทั้งแคปซูลกาแฟ แคปซูลนม แคปซูลชาเขียวช็อกโกแลตนะครับ ลองไปหาซื้อกันดูนะ ในส่วนของราคาเองสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มจะลองกินเหมือนผมนะครับ กาแฟสดก็ถือว่าราคาไม่แรงเลยนะครับ ประมาณพันกว่าบาทนะ ของผมซื้อมารวมส่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แคปซูลเนี่ยเราก็สามารถหาแยกซื้อเป็นเป็นตลับเล็กๆได้นะครับ หรือจะเป็นเป็นกล่องก็ได้นะ ลองหาซื้อกันดูนะครับ หนึ่งกล่องก็จะมีประมาณ สิบหก แคปซูลนะครับ หรือ สิบสอง แคปซูลนะ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวเป็นกาแฟดำแล้วกันนะครับ เป็นช็อตที่น้ำน้อยๆเนาะ เป็นเอสเปรสโซ่นะครับ ตัวนี้ ผมเลือกเป็นของตัว NesCafe นะครับ ตัวนี้ Espresso Intenso นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขั้นแรกนะครับ เปิดเครื่องก่อนนะ เปิดฝาออกแบบนี้ ดึงตัวถาดฟิลเตอร์ออกมานะครับ แล้วก็เอาตัวแผ่นกรองตัวนี้ออกก่อนนะ เวลาจะใช้งานนะครับ เอาตัวแคปซูลใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้สถานะของไฟพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ขึ้นเป็นสีเขียว แล้วก็ปิดนะครับ เวลาปิดลงมามันจะมีตัวเข็มนะครับ เจาะที่ตัวฝาลงไปนะ โอเค แบบนี้นะครับ เราต้องกลายเป็นช็อตเล็กนะครับ ทีนี้ก็มาปรับตัวถาดก่อนเนาะ เอาขึ้นมาระดับบนนะครับ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะ ตัวนี้แก้วช็อตเอสเปรสโซ่ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิลิตร นะ ประมาณ สอง ออนซ์ครับ เริ่มทำงานโดยการโยกคันโยกนะครับ มาทางสีแดงนะครับ เป็นคันโยกร้อนนะ ถ้าเราพอแล้วเราก็ปิดคันโยกนะครับ โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกกันว่ากลิ่นกาแฟหอมเตะจมูกมากเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินกาแฟดำเลยนะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ตั้งแต่พอเริ่มมากินเนี่ยก็เริ่มรู้สึกติดใจนะครับ มันเข้มข้นมากแล้วก็หอมกาแฟมาก ได้แล้วครับ แบบนี้ สังเกตที่ตัวฟองนะครับ ตัวครีม่าของมันนะครับ ถือว่าดูดีเลยนะครับ ในราคาเครื่องแค่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ละหนึ่งช็อตนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมดูฮะ อืม โหเข้มมากครับ หอม อ่า สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทานกาแฟสดใหม่ๆนะครับ ก็จะอาการประมาณนี้นะครับ ขมมาก อ่า แต่โอเคครับ ครับสำหรับการใช้งานครั้งต่อไปเราต้องดึงตัวฟิลเตอร์ออกมาทิ้งทุกครั้งนะครับ เครื่องถึงจะพร้อมใช้งานนะ แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ถาดกลับเข้าไปนะครับ ครับสำหรับเมนูต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นเมนูของกาแฟลาเต้นะครับ จะใช้เป็นของยี่ห้อ สตาร์บัค นะ ตัวนี้นะครับแคปซูลหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นกล่องนะครับ มันหารเฉลี่ยแล้วตกประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบห้า บาทนะ ถ้าไปซื้อเมนูแบบนี้ที่ร้านนะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ กลิ่นหอมนมมากเลยครับ โอเค ถ้าน้ำพอแล้วเราก็ปิดสวิตช์ครับ ตัวนี้จะเป็นแคปซูลที่เป็นกาแฟลาเต้นะครับ ผสมนมมาแล้วนะ กลิ่นจะหอมนมมากเลย เดี๋ยวเรามาชิมเมนูลาเต้กันเลยนะครับ ตัวนี้ของ สตาร์บัค นะครับ อื้อหือ ฟองนมเขานุ่มแล้วก็หอมมากเลยนะ สังเกตฟองนมนะครับ หอมมาก รสชาติจะออกมันๆ แล้วก็หวานนิดๆนะ ไม่รู้ใส่น้ำตาลหรือเปล่าแต่หวานนะครับ เป็นลาเต้นมนะครับ โอเค ผ่านครับแก้วนี้ อ่า แคปซูลนึงก็ประมาณ ยี่สิบห้า บาทครับ เฉลี่ยแล้ว ครับ สำหรับกาแฟแก้วนี้นะครับ ถือว่าสอบผ่านกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ อ่า จากการทำงานของเจ้าเครื่อง NesCafe Dolce Gusto นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ เข้าไปกดสั่งซื้อกดติดตามกันได้เลยนะ แล้วก็ใครมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
Stop.